มาออกแล้ว ขณะนี้ ขจรเดชเป็นตัวนำ เนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นน้องนาวาโกลเด้นฮอสและพรหมวง ไปสี่ขจรเดชยังเป็นตัวนำ ที่โค้งไปสามขณะนี้ขจรเดชเป็นตัวนำโกลเด้นฮอสเป็นตัวที่สองเนเวอร์บีไฮที่สามถัดไปเป็นน้องนาวาและพรหมวง ที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้ขจรเดชเป็นตัวนำโกลเด้นฮอสเป็นตัวที่สอง เนเวอร์บีไฮที่สามขณะนี้โกลเด้นฮอสผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วเนเวอร์บีไฮเป็นตัวที่สองขณะนี้เนเวอร์บีไฮเป็นตัวนำเนเวอร์บีไฮเป็นตัวนำโกลเด้นฮอสเป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สี่ เนเวอร์บีไฮหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งวินาที โกลเด้นฮอสหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดหนึ่งแปดวินาที พรหมวงศ์หมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีเก้าจุดสองศูนย์วินาที